สวัสดีครับพบกับผมครับกับรายการ Kaicualexal อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น Kaicualexal เพจพิเศษนะงานพิเศษไม่ใช่พิเศษแต่เป็นประเภทใหม่นะครับ คือ Kaicualexal ในแบบใหม่ๆ ซึ่งก็คือการ แนะนำโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือ PC ของเราหรือ Software Freeware ต่างๆนะ นี่ครับเห็นไหมครับนี่หน้าจอผมเป็นอย่างนี้ทำไมจะเป็นอย่างนี้เหรอ เพราะโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Real Desktop นะฮะ ซึ่งทำอะไรบ้างอย่างนี้ครับเนี่ยคือแต่ข้อเสีย คือโปรแกรมนี้นะ ก็ถือว่าทำให้หน้าจอคุณสวยเลยเห็นไหมหน้าจอสวยขึ้นยังไงไม่รู้ ว่าสวยขึ้นนะในในระดับหนึ่งผมว่าผมชอบ ไม่ดูสามมิติสามารถลากไปลากมาได้ โอ้ยสามารถชนกระเด็นอะไรอย่างงี้ อ่าถังขยะพังแม่งพังไป พังไปอย่างงี้นะฮะอะไรอย่างงี้อ่ะล้มก็ขึ้นมาใหม่อ่า ซึ่งโปรแกรมนี้ มีลูกเล่นหลายอย่างมากนะครับ ผมขอลากของมาก่อน เออ อืม ตัวหน้าจอโปรแกรมของมันจะเป็นเอ่อไหนวะ อย่างเงี้ยครับ ตัว R อย่างเงี้ยครับ มันชื่อ Real D Desktop นะฮะ Real Desktop มั้ง น่าใช่น่าจะเป็น Real Desktop ผมก็จำชื่อโปรแกรมไม่ค่อยได้ ชื่อ Real Desktop ครับเดี๋ยวผมหาก่อน อืมโอเค on M เออ สนใจนะ ชื่อ Real Desktop นั่นเองครับ ชื่อ Real Desktop โปรแกรมนี้ทำอะไรได้บ้างนอกจากอย่างนี้เหรอ ก็อย่างแรกนะครับ ถ้าจำได้ผมเปิดให้ดูก่อน อ่า ขึ้นมาละ นี่คือหน้าแรกหน้าของมันนะครับ General ครับ ปรับ Auto Start the Windows คือเครื่องเปิดปั๊บจะให้ทำงานหรือเปล่า อ่า ก็กดตรงถ้าจะให้ทำงานก็ติ๊กตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ Anti Aliasing ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร Boom Effect คือ Effect แล้ว Effect Boom Bam Effect Effect Boom Bam Effect เนี่ยอย่างเงี้ย แบบมันมีเสียงออกมาเลยแบบนี้ครับ อ่าเขาก็ติ๊กปั๊บเนี่ยมันจะมันจะไม่มีแสงนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยเนี่ย ดูจากโอสุได้นะ เดี๋ยวเทปโอสุให้ดู กลับหัวกัน อ่ะ นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊ก boom effect อย่างเงี้ย ติ๊กปั๊บเนี่ย นี่ครับ ก็ถ้าอันนี้ซาวคือถ้าเราไม่ติ๊กมันมันก็จะไม่มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง มันจะไม่มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะ Dynamic Mouse Pointer คือ Dynamic Mouse Pointer ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ อ๋อ เมาส์จะไม่เปลี่ยนไปนะฮะ เวลาเราไปจิ้มมันมันจะไม่เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ให้ Show Shortcut Arrow Show Shortcut Arrow นี่ โอ้ยค้าง โอ้ยโปรแกรมค้าง เออไม่ใช่ Arrow นี่ผมไม่รู้คืออะไรนะ ผมก็ อ๋อ นี่คือ throw into the folder อย่างเช่นปาหาโฟลเดอร์ดีกัน คอมเมนต์ครับ เมื่อไปครับปาไว้ ไอ้คิวแวดไม่โดน อ๋อ เข้าไงวะ ปา into the folder ถ้าเราเรียกไปปั๊บ ไฟล์โฟลเดอร์ผมไม่เข้าใจผมไม่แน่ใจทำยังไงนะ เอาก็ชนกระเด็นหมดเลยอะ เมื่อมันโยนได้นะติ๊กออก อ่า ก็ throw into the folder คือ แล้วคลิกเปิดปกตินะครับช่างมันผมไม่รู้ แต่คือชื่อนะครับ ชื่อ อ่า ติ๊กนี้จะเห็นชื่อว่าตอนที่เอาเข้าไปแตะ sensitive ถูกงี้ครับ จะเป็นอย่างนี้ คือแค่เอาวูบวูบวูบมันก็ขึ้นแล้ว มันก็ขึ้นแล้วนะ sensitive ต่ำก็คือจะเป็นอย่างเงี้ย ไปอย่างนี้ยังไม่เห็นเลยต้องไปจ่ออย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะง่ายว่าเราจะที่มันเกะกะ ผมว่าประมาณนี้แหละ คลาสสิกนะ เห็นหมด กลางๆนี่ โฟลเดอร์คือ picture preview คือตรงนี้ครับ picture preview ตรงนี้มีสามอย่างนะครับ ตรงนี้คือ how to วิธีการใช้นะครับ ซึ่งสามารถดูได้ ตรงนี้คือ เอ่อ อะไรเนี่ย Facebook นะฮะ ไว้ดูรูปต่างๆ ปั๊บ อ่า นี่คือไม่รู้คืออะไร คือเขาจะส่งรูปมาให้เรื่อยๆนะฮะ นี่คือเว็บของมันนะฮะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บนี้ เราก็ space bar เพื่อดู wallpaper ของเรานะครับ เนี่ยที่เราให้เป็น wallpaper ตอนแรกสุดนะครับ จะเป็นอย่างนี้ กด space bar เพื่อมาดู ต้องต้องปรับก่อนนะ จะดูได้ ของ wallpaper นะครับ นี่ไงที่บอกไป ต้องกดปรับก่อนนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะฮะ เนี่ยเพื่อให้มันนี่ได้ อัพ อ่า lightning แล้วก็ข้ามตรงนี้ไปนะครับ lightning คือ แสงนะฮะ ด้านเสียงสีเสียง ซึ่งตรงนี้คือเปลี่ยนสีแสง สีผมใช้สีขาวตอนแรก เป็นสีแดงซะ อ่า จากเด่นนะทำไมอ่ะ โอ้ยลืม เอาไปสีขาวแล้วก็ดึงตรงนี้ลงมา อ่า เป็นแดงครับ ไฟเป็นสีแดงครับ โอ้โห ไฟแบบ ฟิวห้องยังเป็นสีแดงนะฮะ ห้องยังเป็นสีแดง นี่คือปรับความสว่างอะ ความสว่างของห้อง มันจะแดงเฟียสเลย สีขาวอะผมว่านี่สุดแล้วล่ะ work สุดละ อู้แสบตา นี่คือปรับแสงสว่างของห้องนะฮะ ปรับไปแค่ประมาณนี้เอง ห้องนี้ดูมืด นี่ห้องสว่างมาก แล้วก็ปรับความสว่างครับ อันนี้คือเพิ่มไฟในมุมของห้องนะครับ มันมีไฟมุมห้องอยู่ เพิ่มไปเพิ่มมาเนี่ย อย่างนี้เพิ่มไป เพิ่ม เพิ่มปิดไฟ เพิ่มไป เพิ่มไฟปิดไฟ อ่ะ ผมไว้ประมาณนี้ นี่คือ เอ่อ ไฟตำแหน่งของไฟนะครับ จะเอาไว้ตรงไหน ตำแหน่งของไฟอีกแบบหนึ่งมันจะมีไฟเหนือหัวเราเนี่ย เอ่อ head left ไฟอยู่ด้านหน้าเราเลย ด้านหน้าขวาจะมองเห็น เห็นเงา ปั๊บอยู่ด้านหลัง แต่เนี่ย ไฟนี้ดีกว่า เนี่ยตรงนี้คืออะไรเหรอ คือตำแหน่งไฟที่มันมีอยู่นั่นเอง insert point คือตำแหน่ง position เห็นไหม เม็ดยู เม็ดไหมครับ คือตำแหน่ง เอ่อ ที่มันจะตกลงมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ insertion point ซึ่งผมกดไปว่าจะได้รู้ อ่ะ เพื่อให้ดูเด่นอะไรอ่ะ แต่จริงๆมันเด่น ตรงนี้กัน ไอ้ตรงผู้หญิงเนี่ย เธอเด่นมากเลย selection นะครับ คือ ไอคอน อย่างเช่น ไอคอนเนี่ยจะปรับเป็นอะไร ถ้าเป็น square อันนี้คือการดึงแบบลากใช่ไหมสี่เหลี่ยม ถ้าเป็น lasso จะลากแบบ ตามสะดวกเลยนะ อย่างนี้ เอาเต็มจอจะได้ อ่า เป็นไง Section อันนี้ก็เป็นสีของตัวนี้นะฮะ อันนี้คือสีของไอคอนที่เราไปแตะก็จะเป็นสีน้ำเงิน อ่า ปรับตรงนี้ ปรับเป็นสีแดง ก็เป็นสีแดง อ่า สีน้ำเงินแหละ ผมว่าผมให้ที่เขาให้มามันเจ๋งดีที่สุดละ อ่า ไอคอนนะครับ คือไอคอนที่เขาเนี่ยให้มา ไอคอนหลักก็มี My Computer อยู่ไหนวะ นี่คุณจิ้มนี่ My Computer นะ ไอคอนหลัก แล้วก็เครื่องบินนี่เป็นก้อนเลยเนี่ย ชอบมันมาก ไอ้ช่อ ล้มลุกขึ้นมาได้ ไอ้ช่อ อะไรประมาณนี้ แล้วก็สไตล์คือเป็นนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นถ้าเป็น metal ไม่ใช่ชาวล็อกนะฮะ คือมันจะเป็นเหล็กอะครับ wood นี่คือไม้ มันจะดูเป็นไม้นะครับ ต้า violet นี่ ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไม่ค้างอะ ต้า violet ใช้ background แล้วกันนะ ที่มา search หาได้อะแล้วก็ตรงนี้คือฟอนต์ทำเป็นตัวหนาตัวบางหรือตัวเอียงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นตัวหนาเนี่ยลืมเปลี่ยน ภาษาก็ผมรู้อยู่คืออะไรนะ อันนี้มอนิเตอร์ผมไม่ทราบ อันนี้คือหน้าจอเรามั้ง snapshot คือการ สร้าง อืม การแคปหน้าจอนั่นเอง ดีไซน์คือ เป็นแบบของเขาที่เขาทำมาให้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ atmosphere นี่ นี่ต้องคุยกันยาวหน่อย atmosphere นะครับ คือการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี หน้าจอตอนแรกหน้าจอที่มันให้มา มันจะให้มันเป็นอย่างนี้ อ่า ตอนแรกมันให้มันเป็นอย่างนี้เลย แต่แสงจะสว่างกว่านี้นะ ผมปรับมืดหน่อยนึง ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้คือตรงนี้ yellow สีเหลือง สีฟ้า ไม้ เหล็ก สีเขียว ป่าทึบ หรือหนัง หรืออะไรทั้งทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำมา ผมทำมาเป็นอย่างนั้นแล้ว อันนี้คือสามารถ ถ้าจะเปลี่ยนรูปก็กดตรงนี้ครับ ปั๊บ แล้วก็เลือกรูปในเครื่องของเรา นะเลือกรูปเครื่องของเรา โอ้ย เครียดรูปใคร อืม ไม่โชว์ เลือกรูปเลือกเครื่องของเรานะครับ ผมเมื่อกี้หลุดโทษที แฮะ เรื่องของเรา เช่นผมเลือกรูปนี้ รูปอะไรวะ ไม่รู้ ซึ่งข้างบนก็จะเป็นรูปนี้นะ อาจจะไม่เห็นหน่อย คือ รูปนี้ก็นะ เก้าสอง เก้าสองศูนย์สี่สองสี่ เอ้ย เก้าสามเก้าสามศูนย์สี่สองสี่ คือรูปที่ผมใช้ตอนแรก อ่า รูปนี้ เพิ่งจะเปลี่ยนตามสะดวก ตรงนี้คือเปลี่ยนแถบด้านบนตรงนี้ นี่นี่นี่ ตรงนี้จะเป็นพื้นล่าง เป็น background ตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นด้านซ้าย ตรงนี้เป็นด้านขวา ตรงนี้เป็นด้านฝั่งนี้ ซึ่งเราแม่งจะไม่เห็น เราจะไม่เห็นนะ และตรงนี้คงงงว่าคืออะไร คือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยในอยู่ข้างหลังพื้นหลังของพวกไอคอนพวกเนี้ยเราเปลี่ยนให้ดู ไม่ดู ไม่ดู โอ้โอ้ ไม่ดู ไม่ดู เอาไม่เอา โอ้โอ้ เอาไม่เอา อ่ะ absolutely ซึ่งมันจะเห็นได้ยากมากนะ ขออภัยด้วยสำหรับของที่นี่ครับ จะเห็นยากหน่อย นี่คือ reflection การสะท้อนนะครับ ดูที่ไอคอนหลักที่มันมีให้มาเอามาเนี่ย ดูเห็นเครื่องบินเดี๋ยวตรงเนี้ย ถ้าเรา reflection ปั๊บ มันจะเริ่มสะท้อน คือว่าใครจะสะท้อนแบบกระจกเลยอ่ะ ก็เอาเนี่ยให้มันดูเป็นกระจกหน่อย เออ นะครับ แอปพลิเคชันนี้น่าจะเป็นฟรีนะฮะผมโหลดมาฟรีแต่มันติดพวกลิขสิทธิ์ อะไรนิดหน่อยก็เลย ผมก็ไม่ได้อะไรมากมันก็ใช้ได้นะ แล้วก็มารีวิวให้หน่อยให้หน่อยผมว่าแล้วเรามาเทียบข้อดีข้อเสียของอันนี้เลยนะฮะ ข้อดีข้อเสียของแอปพลิเคชันนี้เริ่มจากที่ข้อดีก่อนแล้วกัน เออรูปตกรูปตก รูปตกรูปตกรูปตก เออรูปตกครับเมื่อกี้รูปตก อ่า แปะก่อนแปะก่อนอ่า อ่าเมื่อกี้รูปตกเมื่อกี้รูปตกนิดหน่อย ซึ่งเราสามารถเล่นเออมันเล่นตรงตรงนี้ได้อะเมื่อกี้ผมทำให้ดูว่ามันตกลงมาอ้อ มีการคว่ำหน้าคว่ำตาครับ สามารถคว่ำไปคว่ำมาได้ ไว้อย่างนี้ นี่นะครับอ่าข้อดีของโปรแกรมนี้นะครับหนึ่งคือสวยงามแล้วถ้าคนชอบ ก็แบบ มันมีอะไรทำอ่ะไม่มีทำก็นั่งเล่นเอ๊ะตีเล่น กงเกงกงเกงกงเกง กงเกงกงเกงอย่างเงี้ยนะ แล้วก็หน้าแบบสองต่อไปก็คือ ไปต้องทำสิ่งต่อไปที่ข้อดีก็คือหนึ่ง มันสวยอ่ะที่บอกไปที่เขาสวยสองคือมันมีอะไรทำเล่นนะ สามคือสำหรับคนที่อยากแปลกใหม่ อยากแปลกใหม่อยากเห็นอะไรใหม่ๆก็ได้นะ แล้วก็มาถึงข้อเสียกันเลยข้อเสียคือหนึ่งจัดหน้าจอยาก คือส่วนใหญ่จัดหน้าจอก็โปรแกรมนี้ฮะก็เอาลากๆไปแล้วก็ไปออกไปกูกันที่มุม ทำให้เครื่องคุณกระตุกมากแล้วปล่อยปั๊บมันก็จะตกออกมา แบบนี้คุณก็จะจัดมันไม่ได้นะ ผมว่าไม่เคยจัดมาได้สักทีหนึ่ง นะครับ เป็นอะไรที่โอ้เย่มาก <laughs> นะครับเราก็มา บอกว่าให้คะแนนจากเต็มห้าสำหรับผม ในการแต่งหน้าจอแบบแปลกใหม่ผมให้ไปสาม ให้คะแนนสามผมอันนี้เพราะมันไม่ค่อยมีลูกเล่นนอกจากนี้แล้วคือผมไม่รู้เองก็ไม่รู้ ขออภัยด้วยใช้คะแนนแบบมั่วๆซั่วๆเพราะผมไม่ค่อยรู้จริงๆเราผมก็แต่งเล่นๆนะชอบสนุกดี ผม ก็พบกันใหม่วันหลังครับกับ kaicualexal ทำทุกอย่างเพื่อคุณทุก เลยเข้านะครับทั้งเกมทั้งอะไรทุกอย่างอ่าถ้าคุณสนใจติดต่อได้นะครับผมกับ kaicualexal นะครับ ติดต่อทางใน YouTube ชาวช่วย subscribe ด้วยนะครับผมมาครับอู้